แปลกใจมากเลยนะครับที่ระดับชั้นนายพลพลตำรวจตรีมีส่วนเกี่ยวข้องในการไถเงินชาวต่างชาติอีกแล้วนะครับรอบนี้นะครับเป็นถึงขั้นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับปีที่แล้วก็โดนไปรอบหนึ่ง ปีนี้ก็โดนอีกรอบหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยเป็นกรณีของการรับ สินบน ทุนจีน มาปี 66 มาเรื่องเกี่ยวกับการเรียกรับ140 ล้านบาทที่ผ่านมาในอดีตนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งปัจจุบันและคนก่อนๆก็มักจะพูดทำนองเดียวกันว่าตำรวจนั้นมีนิ้วร้ายนิ้วร้ายเราก็ต้องตัดทิ้งแล้วก็มีส่วนน้อยยังไงก็ตามอยากให้พี่น้องประชาชนให้กำลังใจตำรวจส่วนมากที่ทำดีด้วยอ่ะมาดูกันหน่อยสิส่วนน้อยก็ส่วนน้อยแล้ววะแต่ส่วนน้อยที่ว่าเนี่ย คุมตำรวจทั้งจังหวัดเลยตำรวจทั้งจังหวัดเลยแล้วในทั้งจังหวัดชลบุรีมีตำรวจอยู่กี่พันนายอยู่ใต้สังกัดของเขาถ้าเขาเป็นคนที่มีปัญหาแบบนี้ทำไมระบบการคัดเลือกตำรวจขึ้นมาเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดถึงเอาคนแบบนี้ขึ้นมาแล้วผู้บัญชาการภาค 2ตอบคำถามเรื่องนี้ยังไงรับผิดชอบยังไงหรือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวผู้บัญชาการไม่เกี่ยวแต่อย่าลืมนะครับในภาคอ่ะผู้บัญชาการเป็นคนเอามานั่งเมื่อเป็นคนเอามานั่งก็ต้องรับผิดชอบด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราต้องดูกันต่อเคสเนี่ยนะเป็นเคสที่ตำรวจภูธรภาค 1คูคตปทุมธานีไปจับภูธรภาค 2ชลบุรีไม่รู้ว่ามีความขัดแย้งอะไรยังไงกันหรือไม่แต่มุมนึงครับรณรงค์จะวิเคราะห์ให้ฟังคุณผู้ชมคิดว่าถ้าปกติตำรวจเรียกรับสินบนแบบนี้คุณจะกล้างัดกับตำรวจระดับนายพลไหมครับคนทั่วไปไม่กล้าแต่ผมว่าคนที่ถูกเรียกรับ140ล้านเนี่ยเขาก็ต้องมีแบ็คมีเส้นสายเส้นสายที่ว่าก็ต้องเป็นตำรวจด้วยกันตำรวจดีไม่ดีเราไม่รู้แต่ถ้าตำรวจเรียกรับเงินเราว่ามันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยก็คงจะให้ตำรวจที่เขารู้จักมาซ้อนแผนดักจับอีกทีนึงแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นผมก็ยังเชื่อว่าตำรวจดีๆในประเทศยังมีอีกเยอะครับแต่ตำรวจชั้น ที่ไม่ดีนิ้วร้ายเนี่ยทำไมได้ขึ้นตำแหน่งชั้นนายพลฮะฝากถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอบคำถามพี่น้องประชาชนตัวเล็กๆอย่างพวกเราด้วยทำไมนิ้วร้ายถึงเป็นนายพล